สวัสดีครับ อี พี นี้จะขอเล่าถึงคำพูดขององค์หลวงปู่ที่ท่านพูดกับศิษยานุศิษย์ว่าปีหน้าไม่มีแล้วนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในช่วงก่อนที่หลวงปู่พิศดูจะอาพาธลงต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระหว่างนั้นหากผู้ใดได้มากราบเยี่ยมองค์หลวงปู่ที่วัด ก็จะพยายามอาราธนาให้ท่านดำรงขันธ์เพื่ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลาน ศิษยานุศิษย์ไปนานๆ หลายต่อหลายครั้ง จนถึงวันสงกรานต์ของวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางคณะศิษย์ได้พร้อมใจกันจัดพิธีสรงน้ำประจำปีให้กับองค์หลวงปู่ที่วัดเทพธารทอง ครั้งนั้นมีผู้คนจากทั่วสารทิศต่างมากราบแสดงมุทิตาสักการะต่อองค์หลวงปู่เป็นจำนวนมากทั้งวัน และทุกวันตลอดเทศกาลสงกรานต์ บรรยากาศครั้งนั้นผมยังจำได้ดี เนื่องจากไปค้างอยู่กับท่านที่วัดหลายวัน และยังเป็นผู้ช่วยเตรียมสถานที่สรงน้ำด้วย วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง ท่านก็ได้ประกาศให้ศิษยานุศิษย์ที่อยู่บริเวณนั้นได้ยินว่า สงกรานต์ปีหน้าไม่มีแล้วนะ จะไม่ได้จัดงานอย่างนี้กันแล้ว ลูกศิษย์ก็ช่วยกันอาราธนาให้ท่านรักษาธาตุขันธ์ให้แข็งแรง เพื่อดำรงขันธ์อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลาน ศิษยานุศิษย์ไปนานๆ บางท่านก็คิดว่าสงสัยหลวงปู่คงไม่ค่อยชอบให้จัดงานแบบเอิกเกริก ท่านคงชอบอยู่โดยสงบ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้จัดงานสรงน้ำอย่างเป็นทางการหรอกครับ แต่ว่าผู้คนต่างเดินทางมาสรงน้ำหลวงปู่ เนื่องในเป็นวันปีใหม่ไทยกันเองโดยไม่ได้ประกาศหรือนัดหมายเลย ซึ่งคำที่หลวงปู่ท่านกล่าวในครั้งนั้น ก็เป็นดังที่ท่านกล่าวไว้จริงๆ เมื่อถึงวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านก็ได้ละสังขารลงพอดี เมื่อเวลาประมาณบ่ายโมง จึงไม่ได้จัดงานสรงน้ำประจำปีตามท่านกล่าวไว้จริงๆ หลวงปู่ท่านคงทราบด้วยมรณญาณของท่าน และได้กำหนดวันละสังขารของท่านเอาไว้นานแล้ว ไม่ว่าใครจะอาราธนาท่านอย่างไร ก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงกำหนดนี้ได้ และสาเหตุที่องค์หลวงปู่ได้เลือกวันละสังขารให้เป็นวันมหาสงกรานต์นั้น ก็เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคนต้องหยุดทำงาน และสามารถเดินทางมาร่วมงานทำบุญสรีระสังขารของท่านได้ และถือเป็นงานประจำปีของทางวัดอีกด้วย เพราะทุกคนจำได้ง่าย องค์ประกอบในการหยุดงานและไม่มีภาระอื่นๆ จึงสามารถมากันได้ทุกคน ซึ่งการจากไปขององค์หลวงปู่พิศดูนั้น ถือเป็นการเตือนพวกเรา และท่านได้สอนธรรมะบทใหญ่ครั้งสุดท้ายก็คือการทำตายให้ดูว่าแม้แต่สังขารของพระอรหันต์ผู้ยิ่งใหญ่ในสามแดนโลกธาตุอย่างองค์ท่าน ก็หนีไม่พ้นกฎของธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนอยู่เสมอว่า ทุกสรรพสิ่งเมื่อมีเกิดขึ้นมาแล้ว มีความเปลี่ยนแปลง มีความเสื่อม และต้องดับสลายในที่สุด ถ้าทุกอย่างสุดท้ายก็ต้องกลับคืนไปสู่ธาตุเดิมของมัน ไม่มีอะไรฝืนกฎนี้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณพี่หมอเอ็กซ์สิริภพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกๆท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ